เด็กหญิง นิยาย
ข้ามฟ้ามาเป็นฮองเฮาไร้ศักดิ์ บทที่สิบสอง จางไท่เฟยไม่รับสั่งสิ่งใด ทำเพียงยืนนิ่ง มองสถานการณ์เช่นนั้น ไทเฮากลับสงบมากที่สุด นางมองความเรียบร้อยรอบๆ แล้วรับสั่งเพียงสั้นๆ ก็แค่สัตว์ที่ตื่นตระหนกเท่านั้น แน่นอนว่าคำพูดนี้อาจทำให้คนเงียบ แต่ไม่ทำให้ความสงสัยจางหายไป ข่าวลือที่เกิดขึ้นไม่กี่วันมานี้ ยังฝังแน่นอยู่ในความสนใจพวกนาง แต่เพียงพริบตากลับเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น ไม่ใช่ว่าที่จริงแล้ว สวรรค์ไม่พอใจเช่นนั้นหรือ ที่พาปีศาจหรือวิญญาณร้ายมาเข้าร่วมในพิธีด้วย ทั้งบัดนี้ได้เห็นชัดว่าฮองเฮาสงบอย่างมาก นางไม่ตื่นตระหนกเลยด้วยซ้ำ ขณะที่สตรีอื่นล้วนเสียขวัญกันทั่วหน้า ไม่ว่าจะมองอย่างไร ก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่สมเหตุสมผลเลยแม้แต่น้อย เป็นเช่นที่ไทเฮารับสั่ง ก็เพียงแค่สัตว์ที่ตื่นตระหนกเท่านั้น ฮ่องเต้ออกปากกำชับอีกครั้ง หากมีใครบาดเจ็บ ก็ให้ออกจากพิธี พวกเรายังต้องทำตามกำหนดการ สุดท้ายเมื่อเป็นรับสั่งจากฮ่องเต้ ใครจะกล้าขัดอีกเล่า ผู้คนจึงเงียบ แล้วกลับเข้าสู่พิธีการสุดท้าย เสียงบทสวดดังไปทั่วบริเวณ ก่อนจะได้ยินเสียงกลองสามครั้ง เป็นอันสิ้นสุดพิธี นอกจากการบวงสรวงสวรรค์แล้ว ยังมีการเชิญไต้ซือชื่อดังให้มาพักที่นี่ บรรดาผู้เข้าร่วมทั้งหลายจะเข้าฟังธรรมพร้อมกัน มีช่วงว่างเล็กน้อย ก่อนการแสดงธรรมจะเริ่มขึ้น ผู้เข้าร่วมที่เดินทางมาแต่เช้า จะได้รับอาหารที่จัดเตรียมไว้ในห้องรับรองของวัด ตอนนี้เองที่บรรดาผู้เข้าร่วมงาน เริ่มกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่อีกครั้ง เพราะสถานที่แยกออกมาค่อนข้างห่าง จึงมีเรื่องนินทา ซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่ภรรยาขุนนาง มากกว่าสนมที่ต้องสงบปากสงบคำ สิ่งที่เกิดขึ้นตอกย้ำความเชื่อว่า ที่แท้แล้วฮองเฮาเป็นเพียงปีศาจจำแลง หรือวิญญาณร้าย ซึ่งไม่อาจลบออกไปได้ มีแต่จะรุนแรงยิ่งขึ้น ทว่าต่อให้เรื่องนินทาเหล่านี้จะร้อนแรงมากเพียงใด แต่ก็ไม่มีใครหยิบขึ้นมากล่าวเบื้องพระพักตร์ เพียงหวังว่าเมื่อไต้ซือชื่อดังรูปนั้นพบกับฮองเฮาแล้ว ความจริงก็จะเปิดเผยออกมา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มู่ถิงหลิวยังคงสงบ หญิงสาวไม่ได้ตื่นตระหนกหรือหวาดกลัว นางมีแผนการของตน ไม่ว่าฮ่องเต้จะช่วยนางได้หรือไม่ หญิงสาวก็รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างมั่นใจ นางมองผู้คนมากมายเบื้องล่าง ดวงตาสบกับฉูกุ้ยเฟยโดยบังเอิญ ฝ่ายนั้นมองมาด้วยรอยยิ้ม นางจึงมอบรอยยิ้มเช่นนั้นกลับคืน ไร้ความหวาดหวั่นต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้น ความสงบเช่นนี้กลับทำให้ผู้อื่นยิ่งรู้สึกเกลียดชังมากขึ้น รอจนกระทั่งไต้ซือรูปนั้นออกมาจากด้านใน พร้อมด้วยท่านเจ้าอาวาสที่ช่วยทำพิธีกรรมเมื่อเช้านี้ ทั้งสองนั่งอยู่ในที่เสมอกัน คล้ายจะเป็นการสนทนาธรรมสองฝ่าย ไต้ซือรูปนั้นอายุราวหกสิบปี แม้ใบหน้าจะมีริ้วรอยแห่งวัย ทว่าดวงตากลับสดใสอย่างยิ่ง กระจ่างคล้ายว่ามองเข้าไปถึงจิตใจของผู้คนได้ เช่นนี้คนจำนวนมากจึงศรัทธา การสนทนาธรรมนั้นเริ่มต้นด้วยเรื่องง่ายๆ ทั่วไปอย่างเรื่องบาปบุญและชีวิตความตาย กระทั่งท่านเจ้าอาวาสได้กล่าวถึงมารทั้งหลายว่าเป็นอย่างไร มารนั้นมีรูปแบบมากมายหลากหลายแค่ไหน การกระทำชั่วของมารนั้น บางครั้งก็มาในรูปแบบของมนุษย์จำแลง วิญญาณชั่วร้ายที่หลอกล่อให้มนุษย์กระทำชั่ว ทำให้มนุษย์ทั้งหลายต้องพบกับความเดือดร้อน ที่ท่านอาวาสกล่าวถึงเมื่อครู่ การที่มีอีกาบินเข้ามารบกวนพิธีกรรม หมายความว่าต้องการก่อกวนมนุษย์ หรือว่าเป็นลางร้ายเกี่ยวกับปีศาจหรือเจ้าคะ ผู้ที่ถามเรื่องนี้คือฮองเฮาที่ประทับข้างฮ่องเต้ ไม่มีใครคาดคิดว่านางจะเป็นผู้กล่าวถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเอง มู่ถิงหลิวยิ้มมุมปาก แทนที่จะเดินในกระดานหมากของคนอื่น มิสู้นางสร้างกระดานหมากของตนขึ้นมาจะดีกว่า เจ้าอาวาสนิ่งไปครู่หนึ่ง ราวกับว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดเอาไว้ ทว่าไม่นานก็กลับมาสงบอีกครั้ง เขามองสตรีที่อยู่เบื้องหน้า แม้ว่านางจะงดงามสูงส่ง ทว่าสิ่งหนึ่งที่ต่างออกไปก็คือดวงตา ดวงตาเช่นนี้แตกต่างจากคนอื่น ไต้สือรูปนั้นมีดวงตากระจ่าง จึงอ่านผู้คนถึงแก่นแท้ ทว่าสตรีนางนี้มีดวงตามืดมน ลึกไร้ก้นบึ้ง ราวกับว่านางจะมองทะลุจิตวิญญาณของผู้คน อาตมาไม่อาจตอบได้ เพียงแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็ได้แต่คิดกันไปเท่านั้น อาจเป็นเพียงสัตว์ที่ตื่นตระหนก เพียงแต่อีกาเหล่านั้น เหตุใดจึงตื่นตระหนกในเวลานั้น ทั้งที่ไม่ได้บินขึ้นไปบนท้องฟ้า กลับบินฝ่าเข้ามาในวงล้อมผู้คน เช่นนี้จึงนับว่าน่าประหลาดยิ่งนัก ก็น่าจะต้องมีลางร้ายอย่างที่ท่านว่า ท่านคิดว่าในหมู่พวกเรานี้มีปีศาจหรือวิญญาณร้ายแอบแฝงอยู่หรือไม่เจ้าคะ คำถามของนางกลับเข้าสู่ประเด็นอีกครั้ง สุยหยางชุนมองสตรีที่อยู่ข้างกายตน แม้เขาจะกล่าวว่าต้องการช่วยเหลือนาง แต่มู่ถิงหลิวก็คล้ายว่าจะมีวิธีการจัดการเรื่องนี้เอง ชายหนุ่มจึงส่งสัญญาณมือเล็กน้อย เพื่อให้คนของเขารอคอย การเฝ้ามองว่านางจะจัดการกับปัญหาอย่างไร กลายเป็นเรื่องสนุกประการหนึ่งไปเสียแล้ว อาจเป็นเช่นนั้น แล้วท่านว่าใครเจ้าคะ วันนี้พวกเรามาบวงสรวงสวรรค์เพื่อราษฎรที่ยากแค้น นับว่าเป็นเรื่องสำคัญของบ้านเมือง หากมีปีศาจหรือวิญญาณร้ายแอบแฝงตัวเข้ามา ก็ต้องรีบกำจัดออกไปให้พ้นทางมิใช่หรือเจ้าคะ เพียงแต่จะหาปีศาจร้ายท่ามกลางคนนับร้อยนับพันได้อย่างไร ปีศาจร้ายนี้มักมาในรูปของสตรี เพราะหล่อลวงได้ง่าย อาศัยความอ่อนแอเจ้ามารยา ทำให้ผู้คนไม่นึกสงสัย หากจะหาตัวก็ให้เริ่มจากคนที่มีพฤติกรรมแปลกไปจากปกติ อาจจะเริ่มจากผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ เจ็บไข้ได้ป่วยเกือบถึงแก่ชีวิต ปีศาจพวกนี้แม้เลียนแบบเจ้าของร่างได้ดี แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนทั้งหมด ประสบมีใครที่คิดว่าเข้าข่ายหรือไม่ เรื่องที่กล่าวนี้ไม่ว่าอย่างไรก็คล้ายจะมุ่งเป้ามาที่นางอย่างชัดเจน มู่ถิงหลิวยิ้มเย็น เพราะเข้าใจแล้วว่าที่สุดแม้แต่นักบวชก็ยังเป็นเครื่องมือของคนอื่นได้โดยไม่สนถูกผิด แต่กับคนเช่นนางแล้ว ไม่ว่าใครก็ไม่มีสิทธิ์รังแกนางทั้งนั้น เรื่องที่ว่ามานี้ดูเหมือนต้องสอบสวนคนที่ป่วยหนักเพิ่งตาย หรือมีอุบัติเหตุร้ายแรงใช่หรือไม่เพคะฮองเฮา ผู้กล่าวออกมาเป็นสนมนางหนึ่ง ครั้งก่อนนางก็รับโทษถูกตบปากไปแล้ว ดูเหมือนว่าความเจ็บปวดในครั้งนั้นไม่มากพอให้หลาบจำ นั่นสินะ ก่อนหน้านี้ข้าเองก็เคยเจ็บป่วยปางตายเช่นกัน หรือเจ้าว่าข้าจะเป็นปีศาจร้ายตนนั้น คำถามเช่นนี้มีใครกล้าตอบออกมาตามตรง ต่อให้ในใจคิดอย่างไร แต่การกล่าวหาฮองเฮาเช่นนี้ ไม่เท่ากับหาเรื่องต้องโทษตายหรอกหรือ จึงไม่มีใครกล้าตอบคำถามนี้ เอาแต่เงียบอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งฮองเฮาต้องเอ่ยอีกครั้ง หากพบแล้วต้องทำอย่างไรหรือเจ้าคะ ท่านเจ้าอาวาสนิ่งไปอีกครู่หนึ่ง กวาดตามองไปทั่ว แล้วมาหยุดอยู่ที่มู่ถิงหลิวอีกครั้ง เมื่อพบแล้วก็ต้องกำจัด บ้างว่าปีศาจนั้นไม่เจ็บไม่ตาย มีหนังหนา ฟันแทงไม่เข้า จึงต้องเผาให้ตายเท่านั้น สิ่งที่กล่าวมาเมื่อครู่ นับว่าโหดร้ายไม่น้อย กระทั่งสุยหยางชุนยังไม่อยากเชื่อ ว่าแผนการกำจัดมู่ถิงหลิว จะนำมาสู่จุดที่น่าหวาดกลัวเช่นนี้ได้ กระทั่งปรารถนาจะเผาคนผู้หนึ่งทั้งเป็น ทว่าคนที่ถูกกล่าวหาว่าต้องถูกเผาทั้งเป็นนั้น กลับพยักหน้ารับรู้ คล้ายไม่ใช่เรื่องของตนเอง นอกจากข้าแล้ว ยังมีคนอื่นที่คงจะเคยเจ็บป่วย เมื่อผู้ที่เข้าร่วมมีมากมาย หากจะหาว่าใครเป็นตัวโชคร้ายหรือปีศาจ ก็ควรต้องสอบสวนอย่างละเอียด เมื่อครู่ท่านกล่าวว่า ผู้เป็นปีศาจจะทนต่อคมหอกคมดาบ เช่นนั้นหลังจากสอบสวนเรื่องนี้แล้ว ให้ใช้ดาบไล่ฟันคนที่เคยเจ็บป่วยทั้งหมด เพื่อหาตัวว่าใครที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ คนนั้นก็คือปีศาจจำแลง คำพูดที่ไม่ใส่ใจของนาง กลับทำให้ทุกคนในห้องฟังธรรมนั้นไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ เห็นจะมีแต่สีหยางชุนเท่านั้น ที่ยิ้มอย่างพึงพอใจ มู่ถิงหลิวผู้นี้ ไม่อาจคาดเดาได้เลยจริงๆ ใบหน้ายามที่กล่าวถึงเรื่องน่ากลัวด้วยรอยยิ้ม ทำให้ผู้คนไม่รู้ว่าควรจะรับมืออย่างไร แม้แต่ไต้ซือรูปนั้นเอง ก็ไม่คาดคิดว่าเรื่องราวจะเดินทางมาถึงจุดนี้เช่นเดียวกัน เขาเพียงต้องการพุ่งเป้าไปที่ฮองเฮาเท่านั้น ไม่ได้ต้องการลากบุตรสาวขุนนาง แม้กระทั่งเชื้อพระวงศ์คนอื่นลงมาในบ่อโคลนเลยแม้แต่น้อย ไม่เห็นต้องทำถึงเพียงนั้น อย่างไรที่ท่านเจ้าอาวาสกล่าวถึงเมื่อครู่ ก็คือคนที่นิสัยเปลี่ยนไป ในที่นี้เราเพียงมองหาสตรีที่มีนิสัยเปลี่ยนไปก็พอมิใช่หรือเพคะ คำกล่าวนี้มาจากหนึ่งในภรรยาขุนนางที่เฝ้าอยู่ด้านหลัง เพียงเท่านี้หลายคนก็ได้ระบายลมหายใจออกมา หากจะกล่าวเรื่องเคยเจ็บป่วยนั้น เห็นว่าไม่มีใครจะรอดได้เลยแม้แต่น้อย ทว่าเมื่อกล่าวถึงเรื่องนิสัยที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นนั้นก็นับว่าน่าจะไม่มีใครอีกแล้ว คนอื่นอาจเคยเจ็บป่วย แต่ไม่มีใครที่หลังจากหายเจ็บป่วยแล้ว จะมีอุปนิสัยเปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่คนเดียว ที่พอจะนึกได้ก็เห็นจะมีเพียงฮองเฮาเท่านั้นมิใช่หรือ นั่นสิ อย่าให้ต้องถึงขนาดไล่ฟันกันเลย เพียงแต่ดูคนที่นิสัยเปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นก็พอ เจ้าอาวาสช่วยกำชับ เท่าว่าหมากตานี้อยู่ในมือของมู่ถิงหลิวแล้ว ใช่เรื่องที่ผู้อื่นจะเปลี่ยนแปลงได้ตามใจหรือ ไม่ว่าจะเป็นที่นี่ หรือว่าหน้าบัลลังก์ศาล ก็ไม่มีใครช่วงชิงความได้เปรียบจากนางไปได้ สีหน้าของหญิงสาวเป็นเช่นเดิม เมื่อประดับด้วยรอยยิ้มในทุกสถานการณ์แล้ว กลับทำให้รู้สึกว่ายากที่จะอ่านได้ ไม่มีใครเข้าใจว่าภายใต้รอยยิ้มนั้นซ่อนคมมีดไว้ แต่เมื่อจะกล่าวถึงนิสัยที่เปลี่ยนไปแล้ว ข้ากลับรู้สึกว่าสิ่งนี้แยกออกได้ยากกว่าความเจ็บป่วยเสียอีก อย่างน้อยเรายังได้รู้ว่าความเจ็บป่วยนั้นเป็นจริงหรือไม่ ด้วยการตรวจของท่านหมอ แต่นิสัยเล่าจะแยกออกได้อย่างไร ท่านเจ้าอาวาสว่าบนโลกนี้ยังมีคนที่ซ่อนนิสัยของตนเอาไว้ต่อหน้าผู้อื่นหรือไม่ คนที่เสแสร้งว่าดี แต่ที่จริงแล้วเต็มไปด้วยจิตริษยา คนที่ทำบุญทำทาน แต่ที่จริงแล้วชอบเล่นการพนันหรือฆ่าสัตว์ หรือคนที่ซ่อนตัวอยู่ในคราบนักบวช แต่ที่จริงแล้วกลับตัดกิเลสทั้งปวงไม่ได้ จิตใจแปดเปื้อนด้วยรักโลภโกรธหลง วันหนึ่งก็ไม่อาจซ่อนตัวตนที่แท้จริงเอาไว้ได้ จะถือว่านิสัยเปลี่ยน หรือว่าแค่เผยธาตุแท้เท่านั้นเจ้าคะ ถ้อยคำนั้นยืดยาวแต่ไม่ขาดตก เสียงของฮองเฮาดังกังวานชัดเจนยิ่ง หากจะกล่าวว่าผู้ใดมีนิสัยเปลี่ยนแปลง ยังต้องแยกแยะอีกว่าที่เปลี่ยนแปลงนั้นเปลี่ยนจริง หรือแค่แสดงธาตุแท้เบื้องลึก หรือที่ยังไม่เปลี่ยนนั้น เพราะไม่เคยเปลี่ยน หรือซ่อนตัวตนเอาไว้ เมื่อกล่าวเช่นนี้ จึงเห็นได้ว่านิสัยนั้นตัดสินได้ยากที่สุด เพราะไม่มีผู้ใดบอกได้ว่าจิตใจของมนุษย์นั้นลึกที่สุดเป็นอย่างไร สี่หยางชุนยิ่งยิ้มลึกล้ำ ไม่อาจซ่อนความพอใจของตนได้ เขามองสตรีที่ยังคงมั่นใจ แล้วส่งสัญญาณเพียงเล็กน้อยไปที่ด้านข้าง ประสบกล่าวได้ถูกต้องแล้ว ผู้ที่กล่าวขึ้นมิใช่ท่านเจ้าอาวาส แต่เป็นไต้ซือชื่อดัง ซึ่งถูกเชิญมาร่วมงานในครั้งนี้ สีหน้าของท่านสงบยิ่ง ดวงตาซึ่งกระจ่างราวกับน้ำค้างในยามเช้า มองตรงไปเบื้องหน้า คล้ายว่าได้เห็นสิ่งที่ผู้อื่นไม่อาจเห็น จิตใจของมนุษย์นั้น ยากที่จะยังถึงมากที่สุด คาดเดาได้ยากมากที่สุด วันนี้เป็นเช่นนี้ พรุ่งนี้ก็อาจเปลี่ยนแปลงไปเป็นอีกสิ่งหนึ่ง อย่างง่ายได้ หากจะหาว่าผู้ใดเปลี่ยนแปลงเพราะปีศาจจิงสู่แล้ว ก็ยากที่จะกล่าวได้ มู่ถิงหลิวมองไต้สือรูปนั้น ภายในใจที่ร้อนรุ่มของนางที่สุดก็สงบลง เช่นนั้นเราจะตามหาปีศาจกันอย่างไรเจ้าคะ คงจะมีแต่เสียสละให้ทหารใช้ดาบฟันคนละแผลสองแผลเท่านั้น ถึงจะรู้ได้ ข้าจะเสียสละเป็นคนแรกก็ย่อมได้ แต่ถ้าโลหิตเชื้อพระวงศ์ตกต้องพื้นแล้ว ผู้ใดจะรับผิดชอบเจ้าคะ หรือท่านเจ้าอาวาสจะเป็นผู้ลงมือดี นางยังโยนของร้อนกลับไปที่หลวงจีนชารารูปนั้นได้ อาตมาเป็นนักบวชจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร เช่นนั้นมีใครที่จะอาสาทำเรื่องนี้บ้าง มู่ถิงหลิวหันกลับไปมองด้านหลัง บรรดาเชื้อพระวงศ์และขุนนางทั้งหลายที่ตื่นเต้นกับเรื่องจับปีศาจเมื่อครู่นี้ ไม่มีใครกล้าพูด เรื่องการไล่ฟันคนก็เรื่องนึง เรื่องจะให้พวกเขาเอาดาบไปฟันฮองเฮานั้น หากมีพระโลหิตขึ้นมาจริงๆจะทำอย่างไร โทษนั้นมิใช่รับเพียงตัวเอง แต่ยังตกไปถึงสกุลด้วย สุดท้ายก็ทำได้เพียงเงียบฟังเท่านั้น เจ้าอาวาสรู้แล้วว่าแผนการเช่นนี้ไม่อาจดำเนินต่อไปได้ ฮองเฮาผู้นี้ผิดแปลกไป นางมีแต่จะไล่ต้อนผู้คนให้ถึงทางตายเท่านั้น เรื่องนี้ที่จริงแล้วก็เป็นเพียงการคาดเดา อีกาอาจจะบินออกมาเพราะตื่นตกใจก็ได้ อย่าให้ต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะการคาดเดาเช่นนี้เลย เมื่อเห็นว่าไปต่อไม่ได้ ก็มีแต่จะต้องถอยออกมาเท่านั้น แต่ถ้าไม่ได้แก้ไขเรื่องนี้ให้ถูกต้อง เกรงว่าจะทำให้ขุนนางและราษฎรทั้งหลายขุ่นเคือง ตอนนี้มีข่าวลือเรื่องปีศาจซ่อนตัวอยู่ในวังหลวง ในฐานะที่ข้าเป็นฮองเฮา ก็ต้องช่วยให้พวกเขาได้รับความกระจ่างมิใช่หรือเจ้าคะ นางยังไล่ต้อนจนกระทั่งอีกฝ่ายหลังชนฝา เช่นนั้นก็ให้ยึดคำพูดของอาตมาก็ได้ ไต้สือที่ถูกเชิญมารูปนั้นกล่าวขึ้นอีกครั้ง บอกพวกเขาว่าอีกานั้นเป็นสัญลักษณ์ของความโชคร้าย เมื่อฮ่องเต้กับฮองเฮาทำพิธีบวงสรวงสวรรค์ ทำให้ความโชคร้ายเหล่านั้นรีบร้อนบินหนีไป นับว่าเป็นการกำจัดความโชคร้ายได้อย่างสมบูรณ์แล้ว ภายหน้าจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเท่านั้น ไต้สือหยุดครู่หนึ่ง กวาดตามองไปทั่ว สุดท้ายมาหยุดที่ฮองเฮา มู่ถิงหลิวรู้สึกว่านางถูกอีกฝ่ายอ่านใจอยู่ ทว่ามิใช่การอ่านอย่างจาบจ้วง มิใช่การอ่านด้วยความสนใจใคร่รู้ กระทั่งมิใช่อ่านเพื่อแสดงว่าตนเหนือกว่า แต่เป็นความสงบและความเข้าใจ ฮองเฮามิใช่ปีศาจร้ายอย่างที่คนอื่นหรือแม้แต่ตัวตนที่ท่านเข้าใจทรงเป็นสตรีที่เหมาะสมจะอยู่ตรงนี้ นี่คือสถานที่ของพระนาง ความยุ่งยากทั้งปวงแก้ไขได้ด้วยประโยคนี้ ขอบคุณท่านไต้ซือที่ช่วยขอรับ เมื่อเสร็จงานทั้งปวงแล้วช่วงเวลาที่จะเดินทางกลับนั้นฮ่องเต้ก็เสด็จมาพบไต้ซือที่ถูกเชิญมาเป็นการส่วนตัว ชายชาราหัวเราะ จะไม่ช่วยได้อย่างไรประสกใช้ม้าเร็วสามวันสามคืนไปลากตัวอาตมามาไม่ใช่หรือ แต่ท่านใต้ซือก็ดูจะสนุกสนานดีมิใช่หรือขอรับชายชาราพยักหน้า นางไม่ธรรมดาอย่างที่เจ้าว่าต่อให้พวกเราไม่ช่วยก็คงมีหนทางที่จะไล่ต้อนคนพวกนั้นอยู่ดีแต่ถ้าจะนั่งบัลลังก์เคียงข้างประสกก็ต้องเป็นสตรีเช่นนี้จะอ่อนแอเหมือนแต่ก่อนไม่ได้เช่นนั้นจะงัดกับสกุลลู่และสกุลชูได้อย่างไรแต่อาตมาขอเตือนประสกเอาไว้อย่างถ้าเป็นมิตรกับนางไม่ได้ก็อย่าเก็บนางไว้เป็นศัตรูเด็ดขาด ชะตาของนางเป็นดวงพิฆาตศัตรู ดวงตาของสุยหยางชุนสว่างขึ้นมาวูบหนึ่ง ขอรับท่านใต้ซื่อ ชายชาราโบกมือแล้วกลับเข้าไปในห้องพักของตนเขามาที่นี่เพื่อช่วยงานตามที่ร้องขอเท่านั้นเมื่อเสร็จแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางสี่หยางชุนย่อมไม่อาจรั้งเขาเอาไว้ชายหนุ่มกลับไปที่รถม้าของตนในเวลานั้นเขาเห็นว่ามู่ถิงหลิวกำลังจะก้าวขึ้นไปบนรถม้านางหันกลับมามองเขาเล็กน้อยแล้วก็มองเมินไม่สนใจครั้นขึ้นไปบนรถม้าแล้วชายหนุ่มก็เรียกทั้งขันทีและองครักษ์เข้ามาสั่งงาน กลับไปวังหลวงคราวนี้เลือกสมบัติส่วนตัวของข้าออกมาสักหีบหนึ่งแล้วส่งไปที่ตำหนักฮองเฮา อย่าให้ใครเห็นส่วนเจ้าไปสืบเรื่องท่านเจ้าอาวาส อารามไม่อาจแปดเปื้อนเพราะคนชั่วได้ วัดนี้เห็นทีจะต้องถึงคราวเปลี่ยนเจ้าอาวาสให้เร็วที่สุด เดิมทีวันนี้เขาเตรียมการเอาไว้แล้วถึงได้ให้คนรีบไปเชิญท่านใต้สื่อมาช่วยเหลือจะมีใครแก้ข่าวเรื่องปีศาจได้ดีกว่านักบวชผู้เปี่ยมด้วยบารมีเช่นนี้อีกขอเพียงพูดออกมาก็ต่อต้านข่าวลือร้ายกาจพวกนั้นได้แล้วต่อให้อีกฝ่ายจะสร้างสถานการณ์อย่างไรขอเพียงไม่หวั่นไหวไม่ยอมรับก็เปลี่ยนแปลงเรื่องร้ายกลายเป็นดีได้ เพียงแต่ที่เขาคิดไม่ถึงก็คือการปล่อยฝูงอีกาในวันนี้ พร้อมทั้งเรื่องที่ท่านเจ้าอาวาสตั้งใจจะเล่นงานมู่ถิงหลิว ถึงขั้นจะให้เผาคนทั้งเป็นด้วย ยังไม่แน่ว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของสกุลฉู หรือว่าใครฉวยโอกาสหรือไม่ เรื่องนี้ยังต้องสืบสวนให้รอบคอบ แต่เหตุการณ์วันนี้กลับทำให้ชายหนุ่มพบว่ามู่ถิงหลิวเป็นคนที่มีความสามารถมากแค่ไหน เมื่อยืนอยู่ต่อหน้านาง หากไม่ยุ่งกับนางก็ดี แต่เมื่อยุ่งแล้วสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้ ไม่สำคัญว่าอีกฝ่ายจะเป็นใคร อาศัยเพียงฝีปากและมันสมองเท่านั้น นางก็ไล่ต้อนคนให้จนมุมสิ้นท่าได้ เพียงแต่วันนี้เขายังคาดไม่ถึงว่า สุดท้ายแล้วมู่ถิงหลิวจะไปสุดทางแค่ไหน เมื่อนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในท้องพระโรงก่อนหน้านี้ ก็เห็นได้ชัดว่าแม้นางจะไล่ต้อนคนไปจนถึงขอบเหว แต่ก็ยังไม่เคยบังคับให้ใครต้องกระโดดลงไป นางฉลาดมากพอจะรู้ความหนักเบาของสถานการณ์ ทั้งสิ่งที่ทำได้และสิ่งที่ไม่ควรกระทำเพื่อเพิ่มความยากลำบากมากขึ้น หากวันนั้นนางไล่ต้อนขุนนางจนต้องโทษที่ยื่นฎีกา ผลสุดท้ายอาจจะยากลำบาก หรือวันนี้ถ้านางบังคับให้สตรีทั้งหลายต้องได้เลือดจริง คนที่ต้องเดือดร้อนที่สุดก็คือตัวนางเอง ทว่าเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ที่ท่านไต้ซือกล่าวว่านางมีดวงพิฆาตศัตรู เช่นนี้เห็นทีจะต้องผูกมิตรกับนางให้มากขึ้นเสียแล้ว ในช่วงชีวิตที่มีแต่ศัตรูรายล้อม หากหาพันธมิตรที่ดีได้ เหตุใดจะไม่คว้าเอาไว้เล่า
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ